สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YS NDP อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำอะไรรู้ไหมก็คือจับ Tapejara แสงนั่นเองหรือว่า Tapejara dungeon นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมชอบสัตว์ dungeon นะไม่รู้ว่าใครชอบแบบผมไหมก็คือแบบจะไล่จับสัตว์ dungeon แบบว่าเกือบให้แทบจะหมดเลยเพราะว่ามันมีสีสันของมันนะเออในตัวของมันเองเนาะแบบว่าไม่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาผมก็เลยชอบจับตัวพวกอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าตู้เซฟแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะเพิ่มความสวยงามให้มันอีกก็คือ เราจะใส่ทานเอออานเทคเข้าไปเรียบร้อยเลยนะให้เรียบร้อยเลยนะครับผมวันนี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวปิดประตูสักครู่หนึ่งนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่งโอเคเรามาอยู่ในเครื่องผลิตแล้วนะครับผมก็ยัดตัวนี้เข้าไปเลยตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวของอานเทคนะครับผมซึ่งของน่าจะครบแล้วแหละเพราะว่า หามาเยอะพอสมควรนะครับผมก็ ลง dungeon อะไรเรียบร้อยแล้วโอ้โหคือแบบแต่ว่าดีนะที่ผมเล่นโหมด easy ไงของมันแบบ ember กับไข่มุกดำเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่ยังใช้น้อยผมไปเห็นในกลุ่มโอ้ย ARK โอ้ยแบบเห็นในกลุ่ม ARK นะบางคนนี่แบบโอ้โห โคตรแบบว่าใช้ของแบบโคตร very good อะโคตรเยอะจริงๆนะแบบว่าบางทีก็แบบว่าโอ้นี่แบบว่าทำไมมันใช้เยอะอย่างนั้นขนาดนั้นเลยเหรอแบบนี้โอ้ ember นี่ทีแบบใช้ทีเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้ยมีเหมือนกันนะ ก็ถือว่าต้องลง dungeon บ่อยๆแล้วกันนี่นี่ผมลงมา โอ้ยผมลงแบบทุกทุกแมตช์อะบางทีเอ๊ะถามว่าทุกแมตช์ไหมมันก็ไม่ใช่ทุกแมตช์หรอกแต่ว่าเริ่มหมายถึงว่าทุกดันนะอันนี้เออก็คืออาจจะไม่ได้ลงทุกดันแต่ว่า ก็พยายามทยอยลงเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็พยายามทยอยลงเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรให้ลงก็สะก็จะลงไปเรื่อยๆนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ว่างมาลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้แค่ประมาณอยู่แค่พันห้าแค่นี้แหละนะครับผม เพราะว่าผมยังใช้สูตรของไอ้นี่อยู่เนาะก็คือสูตรที่หาได้วันละสามร้อยสามเอ้ยวันร้อยวันละสามร้อยยี่สิบสองอ่ะโอเคนี่นะคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ผมสอนหาฉบับเอ่อฉบับ YS NDP เนาะก็คือหนึ่งวันจะขอเอ่อให้จะได้สามร้อยยี่สิบสองชิ้นนะครับผมเอ่อ element เนาะก็คือนี่คือวิธีนี้นะครับผมซึ่งเป็นวิธีที่สามารถใช้ได้เฉพาะออฟออฟไลน์เท่านั้นนะโอเคอันนี้ก็คือใช้ bug นี้ได้แต่แบบว่ามันไม่ใช่แบบ bug ที่โหดร้ายเท่าไหร่เพราะว่ามันก็แค่เป็นการเออเขาเรียกอะไรกอแบบเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนเปลี่ยนวันที่เพื่อที่จะไปเอาอันนี้มานะครับแบบก็เหมือนเราไปหา ember ทั่วไปแหละเออมันก็เหมือนการสูตรหา ember ทั่วไปแต่ว่าเราเอาไปในใช้ในของหา element นะครับผมก็ไม่ได้เอ่อร้ายแรงอะไรมากเพราะว่ามันใช้ได้แค่โหมดออฟไลน์อย่างเดียวนะครับมันก็เลยไม่ได้กระทบต่อคนอื่นเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวระระหว่างรอนะผมก็เลยจะไปดูทาเปนะครับผมที่ผมได้มาจาก dungeon นะเออดูอยู่ไหนเอ่ยหมดยังเนี่ย ไม่ใช่หมดแล้วเหรอ อันนี้ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ตู้นี้นี่หว่า ตู้ไหนวะ อ้าว แล้วผมเอาไว้ตู้ไหนวะ อ๋อ ตู้นี้ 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 เออ ว่าอยู่หายไปไหน อันนี้บอนโต้ เออ เดี๋ยวบอนโต้ เดี๋ยวผมค่อยมาจับให้ดูแล้วกันนะ บอนโต้แสงนะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ อันนี้ยูนิคอร์นนะครับผม โอเค อันนี้ยูนิคอร์นสองตัว อันนี้ไง นี่นี่ Tapejara เลเวลเก้า อันนี้เลเวลยี่สิบหก เราเลเวลยี่สิบหกดีกว่า น่าจะได้ น่าจะดีกว่านะ อ่ะ โอเค ได้เลเวลยี่สิบหกมานะครับ ตรงนี้นะ โอเค คือทาเปเนี่ยเขาแบบว่า โอ้โห ถือว่าสวยงามนะ เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชุบเขาในนี้นะ ชุบเสร็จแล้วเราก็จะไปนอนนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องไปนอนด้วย เพราะว่าเราจะใช้ เอ่อ ผมจะมาสอนวิธีการจับสัตว์แบบว่าไม่ต้องรอค่าอาหารเนาะ เออ มันเป็น อ่า ถามว่ามันเป็นบั๊กก็จริงนะ เอ้า โอ้ย ผมกดผิด โอ้ย เสียของเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมฟาร์มมาเยอะอยู่ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพอีกทีแล้วกันเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปกดผิด ผมไปกด turn off โอ้โห ผิดพลาดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เอ่อ กอภาพนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรอเวลาให้มันมืดก่อนถึงจะนอนได้นะครับ เพราะว่าต้องมานอนใกล้ๆเนาะ โอเคนะครับผม โอเคครับผม ไปกันเลย โอเคครับผม ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือ อาร์เทค นะครับผม ก็คือไปหาของใหม่อีกแล้วนะ โอ้โห โคตรเสียดายเลยอะ เสียอีนิเมนต์ไปตั้งร้อยกว่านะครับผม กว่าจะลงดันได้แต่ละทีนี้ โอ้โห ผมได้ไปปิดเครื่องไง โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ไปหาใหม่ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการ เอ่อ เปิดอันนี้เลยแล้วกันนะครับผม Tapejara นะครับผม เอ้ย เออ Tapejara ก็คือชุบชีวิตเขาไปเลยแล้วกันนะ โอเค ชุบชีวิตด้วย สิบสอง Ember นะครับผม ใช่ไหม สิบสอง Ember ไป โอเค เราทีนี้เราก็จะปิดกรงไว้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะนั่ง เราจะนั่งแอบมองดูดิ แอบมอง แอบมองปุ๊บ ดูสิ นี่นะครับผม อุ้ย ออกมาสีเขียว โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปนอนสักครู่นึง เดี๋ยวผมไปนอนสักครู่นะครับผม ตอนแรกว่าจะนอนใกล้ๆ ผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวหรอกมั้ง ผมว่าเดี๋ยวลองลองนอนดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เดี๋ยวค่อยรี restore กลับมาใหม่แล้วกันเนาะ เออ ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวค่อยรี รีกลับมาใหม่แล้วก็ไปนอนใกล้ๆเขา อ่ะ ตอนนี้ผมนอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่ามันจะหายไหมนะ ถ้ามันไม่หายนี่คือดีมากๆนะเว้ยท่านผู้ชม หายไหม เฮ้ย ไม่หาย ไม่หาย แต่ว่าเขาเห็นเราแล้ว เขาเห็นเราแล้ว เขากลัวเรา โอเค ผมยังไม่ได้เตรียมพวกกระสุน ยังไม่ได้เตรียมอะไรเนาะ คือทาเปจะลากิน กินเนื้อหรือกินอะไรวะ <laughs> ทาเป เออ พอผมคือ ผมลืมไปศึกษามาเลยว่า ว่าทาเปมันกินอะไรวะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาไปเยอะๆเลย อ่ะ เอาลูกธนูไปเยอะนะครับ เพราะว่า เอาประมาณนี้แหละ เราอยู่ที่บ้านด้วย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวยิงประมาณตรงนี้ นี่ยิงยิงแบบนี้ได้นะครับผม ยิงยิงแบบนี้ นี่ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย อันนี้ได้ไหมเนี่ย โอเค นี่ไงยิงแล้ว โอเค โดนนะ โดนนะ โดนอยู่นะ โดนอยู่นะ เราก็ก้มยิง ก้มยิง อืม โดนไหม โดนไหม ไม่โดนอ่ะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองนิดนึงแล้วกัน อ่ะ อ๋อ นี่ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย อุ้ย มันบินเร็วมาก อุ้ย มันบิน อื้อหือ บินเร็วเหลือเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องไปมุมใหม่ ต้องไปมุมใหม่ ตรงนี้มันติดเสานะครับ เอ้ย ได้แล้ว นี่แหละ เฮ้ย นอนแล้ว โอเค เราไปดูค่าอาหารกันนะผู้ชม อุ้ย เอ้กดผิดอีกแหละ จะกดไอ้นี่จะกดลุกขึ้นอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูราคาอาหารกันนะครับผมวันนี้เราไม่ต้องรีบนะเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเก็บกระสุนเก็บอะไรให้เรียบร้อยดูค่าอาหารนะครับผมนี่ไงค่าอาหารบั๊กจริงๆด้วยนะครับผมถ้าเราไปนอนเนาะค่าอาหารเขาก็จะบั๊กนั่นเองนะครับผมอ่ะ Tapejara กินอะไรเดี๋ยวผมไปขอ ขออนุญาตไปดูก่อนว่ามันกินอะไรผมลืมว่ะถ้าจะกินเนื้อแหละนกนกน่าส่วนมากนกน่าจะกินเนื้อนะเออเดี๋ยวผมไปหาเตรียมเนื้อก่อนจำได้ว่ามันมีเนื้อเอ้ยจะเก็บทำไมว่านี้ กดผิดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยวันนี้กดผิดบ่อยมากเลยนะโอเค เออผมเอาเนื้อไว้ไหนวะเฮ้ยแย่นะผมเอาเนื้อไว้ไหนบ้างวะเนี่ย อ่าลูกรักลูกรักแนนซี่ลูกรักแนนซี่อยู่ไหน แนนซี่ลูกรักผมอยู่ไหนวะโอเคแนนซี่ลูกรักผมอยู่นี่เอาเนื้อไว้ไหมเนี่ยลูกโอ้โห มองมาไม่มีเลยฮะไม่มีเนื้อเลยฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ น้องๆไม่มีเนื้อเลยหรอ แย่แล้วน้องไม่มีเนื้อทำไงดีล่ะทีนี้ล่ะทำไงดีล่ะ เออเดี๋ยวก่อนนะผมผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำยังไงดีซึ่งมันน่าจะยังไม่ยังน่าจะยังไม่ตื่นมั้ง เพราะว่าเออ Tapejara นี่ตื่นค่อนข้างที่จะยากเลยนะแบบเออค่าสลบเขาเป็นแบบอุ้ยต้องเป็นพันนะครับกว่าจะตื่นจริงๆแล้วก็คือเลือดเขาจะลดไปเรื่อยๆเนาะเพราะเขายังไม่ได้กินอะไรนะครับนี่แหละมันคือข้อเสียนะเพราะว่ามันเป็นบั๊กที่แต่ว่าเรายังไม่รีบรีบเขาเรียกอะไรรีบรีบให้มันกินนะอันนี้คือผมกำลังดูอยู่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าไปหาเนื้อที่ไหนดีนะโอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปดูก่อนว่า Tapejara ต้องกิน kibble ของตัวอะไรซึ่งเออผมมาคิดว่าจะใช้บั๊กนี้มันก็เลยกะว่าจะไม่ได้ทำ kibble แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเนื้อนะครับผมก็เลยจะต้องทำเป็นเอ่อตัวของ kibble ออกมานะเพื่อว่าที่จะให้เขากินเร็วๆนะครับผม โอเคได้มาแล้วนะครับเขาชอบกินตัวของอัลโลซอรัสนะครับผมซึ่งอัลโลซอรัสอ่ะผมจำได้ว่าผมเคยทำไว้แล้วเพราะว่า เหมือนจะทำไว้เพราะว่าอะไรนะเอ่อ กิฟฟินหรือเปล่าแต่ว่าไม่รู้ว่าผมใช้ไปหมดยังวะ อืมอัลโลซอรัสอุ้ยใช้ไปหมดแล้วนะครับผมทำไงดีล่ะทีนี้ไม่มีเลยแต่ว่าไม่เป็นไรผมคิดว่าน่าจะไม่ซีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียม kibble จากการซื้อนี่เลยละกันเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมเนื้อมาเนาะเขากินเนื้อนะถ้าเขากินเนื้อทั่วไปนะเนื้อน่องเนื้ออะไรทั่วไปได้เลยนะแต่ผมไม่ได้เอามานะครับวันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาผมก็ว่าจะ ซื้ออ้าว ember ไม่พออีกโอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพสักครู่หนึ่งนะเพื่อที่จะไปเตรียมเนื้อให้เขานะโอเคค่าสลบไม่ต้องยัดหรอกเพราะว่าคงไม่อะไรมากแต่ว่ากลัวเขาจะตายก่อนนะครับตอนนี้เขายังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมโอเคครับผมไปกันเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เนื้อเป็นที่เรียบร้อยนะผมไปเออเจอหมาป่าข้างล่างนี้พอดีนะครับผมก็ให้เขากินไปเลยเนี่ยเขาจะกินทีละสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่า มันเป็นแบบว่าของธรรมดาเขาไม่ได้ชอบอะไรมากนะครับแต่ว่าวิธีนี้มันจะค่อนข้างที่จะเสีย เอ่อ taming นะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ยาคูณสิบเพื่อ tame ทีเดียวติดนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเราก็ได้เขามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็อุ้ยเลือดเขาเต็มเลยว่ะ stat เขาอยู่ที่เลือดอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบ stamina อยู่ที่เจ็ดร้ ยี่สิบ นะครับ ออกซิเจนก็ไม่ต้องอะไรมาก เราไม่ได้ลงน้ำอยู่แล้วเนาะ โอเค เราก็จะเป็น เอ่อ ค่าโจม อุ้ย พลังโจมตีอย่างเยอะเลยอ่ะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด อ๋อ movement speed หนึ่งร้อยสามสิบหก โอ้ นี่ยัง นี่เพิ่งเวล สามสิบเจ็ด เองนะ เออ ถ้าเมื่อเปรียบกับตัวนี้แล้วอ่ะ รู้สึกว่า damage จะน้อยกว่าด้วยนะเนี่ย เออ damage ก็จะ โอ้ย damage ของทาเปนี่พอๆแบบว่า โอ้ย แรงมากเลย แรงกว่า ไอ้นี่อีกอ่ะ โอ้โห ดูดูสีสันเขาดิแบบว่าสวยงามมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกด stop ก่อน ให้เขาหยุดนะครับผม ให้เขาหยุดนะ อ่ะ โอเค โอ้ย คือทาเปสวยมากนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปด้วย เอ้ย เดี๋ยววันนี้ผมเป็น เอ่อ เอาอะไรไปดีวะ วันนี้ผมขออนุญาตทำการเอาปืน sniper ไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ วันนี้ขอเล่น sniper อีกรอบหนึ่งเพราะมัน เออ ลงดันแล้วติดใจนะฮะ โอเค ลงดันแล้วเอา เอาไปเล่นในดันแล้วติดใจแล้วผมทิ้งอันนี้ไปก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันเกะกะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ความสามารถพิเศษของเขานะครับผม เราสามารถกดไปที่รูปเก้าอี้เนาะ แล้วก็เราสามารถใช้ปืนทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มัน มันน่าจะต่ำเกินไปปะ โอเค นี่นะสามที่นั่งนะ ผมบอกเลย ใครที่เล่นโหมด เอ่อ ออนไลน์อ่ะ เออ คนที่เล่นโหมดออนไลน์นะ ผมบอกนะว่าการที่มีทาเปเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรดีท่านผู้ชม เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งเลยครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถนั่งได้สามคนเลยนะ ทาเป เอ่อ Tapejara เนี่ย จริงๆนะ อานของเขาก็สามารถนั่งได้นะครับ เนี่ย เรา อันนี้คือ เอ่อ คนบังคับเนาะ อันนี้คือคนบังคับนะครับ แล้วก็กดเก้าอี้หนึ่งครั้งที่หนึ่งปุ๊บ จะมาอยู่นั่งตรงกลางๆ อ่า จะเป็นคนซ้อน และอีกทีนึงก็จะอยู่ตรงท้ายสุดเลย ท้ายสุดก็จะนั่งข้างหลังนะครับผม นี่นี่นี่อย่างนี้เลย เห็นปะ แล้วมันจะเดินไปไหนของเขาเนี่ย อ่ะ เนี่ยคนในท้ายก็จะสามารถนั่ง นี่เอาสไนยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดที่ลูกเก้าอี้อีกทีนึง มันก็จะกลับไปที่เราคนขี่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้โห ถือว่าเท่นะ อืม ถือว่าเท่เลยนะครับผมว่ามีสามที่นั่งเลยนะในตัวเดียวถือว่าแบบ โอ้ โหด โหดมากๆอ่ะ ดูดิ โอ้โห นี่ดูชุดเทคเขาดิครับ เท่มากเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูใกล้ๆนะครับ ชุดเทคเดี๋ยวก่อน ขอเป็นภาพแบบว่าธรรมดา อืม โอเค ภาพธรรมดาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ดูนี่คือของ โอ้โห เนี่ยอานเทคเขานะครับผมเป็นไง โอ้โห ค่อนข้างจะสวยเลยนะ เห็นไหม แบบว่าสวยมากนะครับผม พอเวลาแบบว่าไปอยู่ในแบบปีกของเขาด้วยนะครับ เขาก็จะเป็นตัวเขียวๆเนาะ นี่เห็นไหม โอเค เขาสามารถหนีบตัวพวก เอ่อ หอยทากตัวเล็กๆได้นะครับ แต่ว่าตัวเขาไม่ค่อยเหมาะกับการสู้กับตัวอะไรเท่าไหร่เนาะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแสดงประสิทธิภาพให้เขาของเขาเห็นจริงๆนะ เขาสามารถเกาะตามพวกนี้ได้เนาะ ก็แค่กดลงนะครับ เนี่ยแล้วหัวมันก็จะทิ่มลงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องนี่เห็นไหมเราก็จะเล็งประมาณตรงนี้เห็นปะแต่ว่าเล็งค่อนข้างยากนะครับผม เราจะต้อง เอ่อ กดตรง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กดขึ้นนะครับผม กด กดขึ้นแบบบินขึ้นธรรมดาได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะงงนะ ตัวเนี้ย โอ้ย บักบักบัก อันนี้บักนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมกดขึ้นพร้อมกับลงนะครับ มันก็เลยหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ นี่เห็นปะ มันจะทำอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเรายิงตัวแรกกันนะครับผม นี่ นี่เป็นไง เอ้า กระสุนหมดอีก โอ้โห ลืมมอง ลืมมอง อุ้ยอุ้ย มันวิ่งมาเลยเหรอ อุ้ย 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 มานี่ผมยิง ผมยิงไม่ค่อยโดน <laughs> ยิงไม่โดนเองดีกว่านะครับผม ไม่ใช่เกี่ยวกับการที่นั่งนะ อ้าว หายไปไหนวะ อ้าว หายไปเฉยเลย เออ หายไปเฉยเลยวะ อ๋อ อยู่หลังโขดหิน นี่หลังโขดหินนี้ โอเค ก็น่าจะ โอ้ มันก็ถือว่าเท่อยู่นะ แบบว่าเวลาแบบว่าพัก stamina อะไรอย่างเงี้ย ก็พักได้นะ เห็นนะ นี่ยิงอย่างนี้ได้เลยนะครับดูดิ ปัง แล้วก็ยิงอีก โอ้โห ปัง โอ้โห สวยงามครับผม นี่ ขอโทษนะครับ คุณแรด โอ้โห กระเด็นมานี่เลยว่ะ โอ้โห นี่นี่เรายิงตัวหนึ่งตรงนี้ได้ ปัง โอ้โห มาดิ นั่นแมมมอสหรือแรดอะตรงนั้นอะ แมมมอสเหรอ โอ้ แรดแรดแรด โอเค คุณแรด คุณแรด นี่ ยิงได้ โอ้โห เฮ้ย นี่เราแบบว่าหมุนสามร้อยหกสิบองศาแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห ยิงปัง โอ้ เป็นไง ปัง โอ้ย กระเด็นเลย เอายิงแมมมอสดู โอ้ เป็น เป็นแบบเหมือนหมวดสไนอะ หมวดสไนแต่ว่าไม่ต้องไปหาที่หลบนะครับ แบบว่าเราสามารถเกาะบนภูเขาได้เลยนะ แบบนี้ โอเค โอ้โห ผมยิงไม่ค่อยแม่นว่ะนี้ คือนกมันขยับด้วยนะท่านผู้ชม เวลาเรายิงอะไรอย่างเงี้ย นก นกมันก็ขยับไปด้วยนะ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวที่ว่าเราจะยิงอันนี้หรือเปล่านะครับผม นี่เห็นปะ นกมันก็ขยับตลอดเวลานะ ขยับขึ้นลงขึ้นลงเฉยๆนี่แหละ มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อ้าว อ้าวแล้วแมงมอสไปไหนแล้ววะ อ้าวแล้วแมงมอสหายไปเฉยเลย อ้าว น่าจะตกเขาแน่เลย <laughs> แมมมอสตกภูเขานะท่านผู้ชม อืม อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างเลย นั่นไงแมมมอส โอเค ถ้าเกิดเรากดรูปเก้าอี้นะครับผมนี่เห็นปะ มันก็จะพาลงจอดอีกแล้วนะ แต่ว่าเราจะยิงอย่างนี้ โอ้ ยิงหมา ยิงหมา อือหือ เยอะมากเลยฝูงหมา นี่ยิงไปหนึ่งที ยิงไปหนึ่งที ยิงไปหนึ่งที มาแล้วมันมาแล้ววิ่งมาตรงนี้แล้ว อืม อืม นี่เห็นปะ นี่คือทาเปแบบว่าเขาไม่ได้ลงจอดนะ นี่นะครับ เขาไม่ได้ลงจอดนะ แต่ว่าเขาจะค้างอยู่บนฟ้าแบบนี้เลยนะ เหมือน เหมือนไอ้นี่กิฟฟิน เออ เหมือน เหมือนตัวของกิฟฟินเลย นี่นะครับผม ใคร จริงๆแล้วผมขอแนะนำนะ ใครที่เล่นโหมดออนไลน์กับเพื่อนๆนะ แบบว่า โอ้โห แบบว่าไม่รู้จะเอาพาหนะแบบว่าใช้ตัวไหนดี พยายามจับทาเปก่อนก็ได้นะ ทาเปธรรมดาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นทาเปแสงแบบผมก็ได้นะ ไม่ ไม่จำเป็นนะ เอาทาเปธรรมดามาใช้นะครับ แล้วก็อ่านธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องอย่าเพิ่งอ่านเทคก็ได้ อ่านเทคเราค่อยเอามาเปลี่ยนนะครับ ผมว่าดีนะ เออ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เล่นออนไลน์ลองบอกผมหน่อยว่าท่านผู้ชมใช้สัตว์ตัวไหนในการแบบว่าพาหนะในการบินนะกัน เออ เป็นหมวดหมู่ของการบินนะ ผมว่าตัวนี้ก็เท่อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าผมมาชอบเพทโรดอนตรงที่ว่ามันหมุนได้ เออ มันเท่ตรงนี้มัน มัน มันหมุนได้นะ เพทโรดอนนะ เออ ผมก็เลยชอบนะครับ ต้นไม้ต้นพวกนี้เกาะเกาะได้ไหม เกาะไม่ได้นะท่านผู้ชม เฮ้ย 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 โอ้โห เอ้า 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 เอาอะไรของผมวะเนี่ย เอ้า โอเค เดี๋ยวเราเกาะลองเกาะต้นต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้นะท่านผู้ชม เกาะต้นไม้ไม่ได้ตรงนี้ ถ้าเกิดต้นไม้ใหญ่ๆน่าจะเกาะได้อยู่นะ หรือว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ต้นไม้ โอเค นี่เราก็เกาะแบบนี้ ปึ๊บ นี่เป็นไง เกาะอย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่ยิงอย่างนี้ได้ โอ้โห อ๋อ กดผิด กดผิด ลืมเล็ง ลืมเล็ง ยิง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 ดูดูดูยิงหัวมัน นี่ไงยิงไงแต่มันไม่ค่อยแรงครับปืนผมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมผมไปเปิดมาจากไอ้กล่อง เออใน dungeon นะโหเยอะเลยว่ะนี่ไงมาดิมาดิมาดิ นี่ไงมาดิโอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมมันวิ่งเร็วมาก อืมเหลือหกหกมาดิ มาดิมาดิดิ อืมยิงไม่โดนนะยิงไม่โดนนะท่านผู้ชม โอ้โหถือว่าเท่นะเนี่ยแบบว่าเราเกาะอย่างเงี้ยเราก็ไม่หมดสไนนะ นะครับเราถือว่าให้เพื่อนยิงก็ได้นะครับผมโอ้โหถือว่าเอ้ยทีเล็กทีเล็กตรงนั้นทีเล็กเห็นปะอืมทีเล็กนี่ไงยิงแล้วอืม โอ้ทีเล็กกัดหมาด้วยเหรอเนี่ยอืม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 มันเป็นมันเป็นสไนกลนะเหมือนตัวนี้มันเป็นสไนกลนะครับผมตรงเนี้ย มันยิงรัวๆเลยนะเนี่ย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 โอ้โหยิงแบบว่าสาดเลยนี่เป็นไง โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเราก็จะมาแค่จับเอ่อทาเปให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะนี่นะครับลักษณะอย่างนี้นะโอเคถือว่าดีนะถ้าเกิดว่าคนไหนที่ใช้ทาเปลองบอกดูนะว่าเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะนะทาเปนี่เหมาะกับเล่นกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า นั่งได้สามที่นั่งเลยนะเออจริงๆแล้วสัตว์ เออมันจะมีตัวของเอ่อตัวอะไรนะกิฟฟินใช่ป่ะมันเป็นสองที่นั่งนะครับแต่อันนี้เป็นสามที่นั่งเลยนะเห็นป่ะ โอ้ถือว่าเท่นะครับถือว่าเท่ดีถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแต่พอเวลาเอ่อลงพอเวลาเรากดไปที่นั่งที่สองอะทาเปมันจะแบบว่าจัดจัดระเบียบของมันเองเนาะว่าประมาณตรงไหนนะครับเห็นปะ โอ้ยโอ้โหถ้ามันต่ำเกินไปมั้งน่าจะต่ำต่ำเกินไปถ้าเกิดอยู่ในระยะที่มันลงจอดได้มันน่าจะลงจอดให้เรานะโอเคเดี๋ยวผมจะลองสูงๆดูว่ามันจะลงไหมนะครับผมอ่ะลองดูนะครับผมอ่ะปึ๊บอ่าถ้าเกิดสูงประมาณนี้มันจะไม่ลงนะเห็นปะนี่นะมันจะไม่ลงเท่าไหร่นะครับผมโอเคเราก็เป็นโหมดสไนอยู่ข้างบนนี้ได้ครับยิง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 เออตายเป็นไงโอ้โหตายหมดนะครับผมโอเคสไนผมก็จะหมดกระสุนแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยเล่นอีกรอบหนึ่งละกันนะเพราะว่าวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละเอายิงเลยอืมอืมอืมเป็นไงมามาดิวิ่งมาอืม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 กระสุนหมดโอเคไม่เป็นไร กระสุนหมดแล้วนะครับผมโอเคก็ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าทาเปนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีประโยชน์เนาะมีประโยชน์ในการจับสัตว์หรือว่า ใช้เอ่อตัวของจับสัตว์นี่นะก็คือมันน่าจะใช้ได้แค่ออฟไลน์นะผมจะสอนแบบว่าเออน่าจะใช้ได้แค่ออฟไลน์นะครับผมตัวของนอนแล้วค่าอาหารของสัตว์ก็จะ หมดไปนั่นเองนะเออน่า น่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบในคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้มันสนุกมีความสนุกต่อท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยแล้วก็อย่ากด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ จาก YS NDP นั่นเองนะครับผมนี่ท่านี้ก็เท่เหมือนกันนี่ว่า เหมือนกำลังจะกำลังจะมีปืนยิงอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับที่สำคัญนะขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผมวันนี้ YSNDP ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ครับ บ๊ายบาย